สวัสดีครับ <coughs> ครับ ก็ มารู้จักตัวตนของ แค่อะไรแอดมินนะภาษาอังกฤษ นะครับ ผมเรียกคนเดินเรื่องแล้วกันนะครับ คนเดินเรื่องของ ของของ อ่าอะไร เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับ อ่านานาสาระอำเภอโนนสูงนะครับ ก็ ก็ ตั้งแต่ทำ ทำเพจมานะครับ ช่วงโควิดประมาณเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันที่เท่าไหร่ วันที่แปดหรือสิบอะพฤษภา ช่วงนั้นนะครับ หรือเมษา มีนาเมษา น่าจะเป็นพฤษภานะ ก็ ก็ ว่างๆนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไร แต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบจะ แสวงหาความรู้นะครับ อยาก คือเป็นคนสมาธิสั้นครับ ก็อยู่สุขไม่เป็น ต้องทำหา เดี๋ยวผมพูดภาษาโคราชแล้วกันเนาะ <laughs> ครับ ผมก็เอื้อยๆเรื่อยๆเจยๆไปแปะนะครับ ครับ ผมก็เป็นคนโนนสูงครับ โนนสูงบ้านอยู่บ้านบัวนะครับ บัวสาม นะครับ แม่พ่อเสียชีวิตหมดแล้วนะครับ ก็ เกิด สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ อายุก็เยอะนะครับ <laughs> แต่ใจยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ <laughs> ไปไหนก็แต่งมักแต่งตัววัยรุ่นนะครับ นะ รุ่นตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ การศึกษาก็จบป สี่ ที่โรงเรียนเทศบาลสอง รัฐราชบำรุงเนี่ยตรง สระน้องกดนะครับ ก็จบป สี่ แล้วก็ สมัยนั้นคือผอ.เจิมนิจหอ ผอ.เจิม นิจออ๋อเรียกเรียกเขาเรียกครูใหญ่ สมัยผมเรียนเรียกครูใหญ่นะครับ ตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ท่านอายุยืนมากนะครับ แล้วก็ครูประจำชั้นที่เหตุผลที่ผมคุยเรื่อยๆเนี่ยผมก็อาจจะให้ท่านอาจจะนึกถึง ก็เรียกว่าปูชนียบุคคลหลายๆคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ครูคนแรกคือ ครูมีปานกลาง ครูมีไม่ใช่ครูมีเกษตรเวทินนะครับ อยู่บ้านสวนผัก นะครับ แล้วก็ ครูที่สอนผมนะครับครูมีเกษตรเวทิน ครูภูล วัชระเมฆขลา อยู่ตรงหน้าวัดบัวนะ แล้วก็ครูเปล่ง เปล่งฉัตรเวทินอะไรประมาณเนี้ย จำไม่ได้ แล้วก็ครูสวัสดิ์ชูใจอยู่ตรงข้างโรงเรียนหลังศรีธานี นะครับ ครูมีครูโมลีด้วยประมาณนี้ จำประมาณนี้ครับ ก็ ที่พูดมาเนี่ยเพราะว่าอยากให้รู้ว่าคนเอ่อเรียกบรรพบุรุษแล้วกันเนาะ ปูชนียบุคคลของโนนสูงมีใครยังไงบ้างสมัยสมัยผมเป็นเด็กๆนะครับ ผมก็จบป ป สี่ แล้วก็ไปเรียนอยู่ โรงเรียนวัดโคกพรมตั้งตรงที่เจ็ดจบป เจ็ดนะครับ จบป เจ็ดที่โรงเรียนวัดโคกพรมตั้งตรงที่เจ็ดก็อยู่ตรง ตรง ถัดจากไอ้อะไรนะ เทสโก้โลตัสใหญ่นะครับตรงข้ามเดอะมอลล์นะฮะของโคราชนะฮะ ก็ไปจบป เจ็ด ป เจ็ดรุ่นสุดท้ายด้วยนะครับ ก็จากนั้นก็ไปเรียนโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับ โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยจบม สามรุ่นสุดท้ายนะครับ ชีวิตผมก็ไม่แทบจะไม่ได้เรียนหนังสือครับก็ ก็พ่อแม่เสียตั้งแต่เด็กแล้วก็ ไปอยู่บ้านราชสีมาราชสีมาก็หลวงเลี้ยงนะครับก็จึงได้เรียนหนังสือนะครับ ค่ารถเมล์ที่ผมเล่าเนี่ยผมจะเล่าไปเรื่อยนะครับ ไม่ใช่เล่าชีวิตผมผมจะเล่าว่าเหตุการณ์ในท้องถิ่นณช่วงเวลานั้นน่ะมันเป็นยังไงแล้วก็ชุมชนเราเป็นยังไง นะครับจะเล่าว่าถึงประวัติในชุมชนเราเป็นยังไงตอนนั้นนะครับ อยากให้เป็นประวัติศาสตร์ <coughs> อยากให้ ที่ผม เหตุผลที่อยากมาเก็บข้อมูลเนี่ย เพราะอยากให้เป็นประวัติศาสตร์ด้วยให้เป็นข้อมูลว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นะครับผมก็ได้เรียนหนังสือที่บ้านราชสีมาหลวงก็เลี้ยงจบม สามราชสีมาแล้วก็ผมก็หลวงเลี้ยงต่อครับ <coughs> ผมก็ไปเรียนต่อที่ไปอยู่บ้านมหาเมฆนะครับอยู่ติดเทคนิคกรุงเทพนะครับ ครับผมก็ไปเรียนที่ วิทยาเขตเกษตรปทุมธานีอยู่ตรงรังสิตเนี่ยคลองหนึ่งนะฮะ ปัจจุบันเขาเรียกว่ามหาวิทยาลัย <coughs> ราชมงคลธัญบุรีนะครับก็เรียนเกี่ยวกับพืชศาสตร์ เรียนเกี่ยวกับเกษตรนะครับ ทั้งหมด เจ็ดปี นะครับ เจ็ดปีเอ้ย ห้าปีห้าปี ห้าปีสิครับ ห้าปีปวชปวสนะครับก็มีความรู้นะครับชีวิตนักศึกษาสมัยก่อนกับสมัยนี้ก็ ต่างกันไหม <coughs> ก็ต่างบางส่วนไม่ต่างบางส่วนชีวิตก็ไม่อยู่ก็ ก็ก็สไตล์เดียวกันขึ้นรถเมล์เหมือนกันนะครับความลำบากเหมือนกันแต่ว่าความเป็นอยู่อาจจะไม่เหมือนกันความรีบร้อนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่มันก็คล้ายๆกันอยู่กรุงเทพสมัยก่อนก็ไม่ค่อย เอ่อ หรูหราเหมือนปัจจุบันเหมือนรถลาก็ รถกระป๋องนะ <laughs> เนี่ยผมก็อยู่กรุงเทพอยู่ อยู่ห้าปี ไออยู่อยู่ห้าปีเต็มนะครับก็อยู่ยานนาวาก็เรียนหนังสือมาจนจบปวสแล้วก็ไปเรียนต่อเมโจ พืชไร่ นะครับ อยู่ปีครึ่ง นะครับ หลังจากนั้นก็ได้บรรจุทำงานที่โรงเรียนมะค่าวิทยา นะครับ ปีวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ก็ เป็นความภาคภูมิใจมาก ผมก็ไม่รู้ชีวิตราชการเป็นแบบไหน ก็ถามถามคนแก่คนเฒ่า ถามครู ครูหนึ่งให้คำตอบคือครูวิเศษนะครับ อยู่ที่เกษตรปทุมธานี ไปตามไปเลยไปเลยอะไรเงี้ยอะไรไหมผมก็ไม่รู้ชีวิตเป็นยังไง ผมก็ไปถาม นะครับ ก็ได้ข้อมูลมาเออควรจะทำการเป็นข้าราชการ คือแต่ก่อนก็เป็นไม่ไม่รู้ข้อมูลนะไม่มีใครแนะแนวแนะนำอะไรก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูล แล้วก็มาทำงานก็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 โอเค ครับเงินเดือนครั้งแรก อ่าสองพัน ผมสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าบาท มากไหมครับ <laughs> ก็ แต่ก่อนก็เป็นคนสมเลเทเมาบ้างเหมือนวัยรุ่นทั่วไปครับนะครับอายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีก็บรรจุ หลังจากนั้นก็ แต่ก็เป็นคนตั้งใจทำงานนะครับสอนเกษตรนะครับ สอนเกษตรมาเยอะมานานนะครับแล้วก็ย้ายมาโรงเรียนศรีสุขเอ่อมคาวิทยาเป็นรุ่นแรกนะครับมี มีผอ.เกษมรุ่นแรกผอ.ประจักษ์จะเป็นครูตอนนั้น ครูพยอมนะครับ ครู ครู ครูหลายคนนะครับ จะนึกชื่อได้จะเสียเวลาแล้วก็มาเป็นย้ายมาที่โรงเรียนศรีศรีสุขวิทยานะครับพูดโคราชตั้งหน่อยศรีสุขวิทยาปีสองพันวันที่สิบมิถุนายนสองพัน สามร้อย สองพัน สองพันห้าร้อยสามสิบ สามสิบห้า ครับอยู่ศรีสุขวิทยา สิบเอ็ดปี ครับมีพ่อเกษมตามมา <laughs> พออะไรไม่พอนะครับพอเกษมพอ หลายๆท่านนะครับจำไม่ได้ จำได้แต่ต้องใช้เวลานึกนานผมคนความจำไม่ค่อยดีเลยนะ <laughs> ลืมเลอะเลือน แล้วก็รู้จักชาวบ้านเยอะนะครับทั้งแถบมะค่าลูกศิษย์ลูกหาตั้งแต่อยู่มะค่ารุ่นแรกนะครับ เยอะแยะนะครับ แต่รุ่นผมเป็นดูแลนักตะกร้อโรงเรียนนะฮะพานักกีฬาแข่งพวกตะกร้อพวกวิ่งพวกอะไรเนี่ยนะครับก็คือครูพละก็มีคนเดียวพ่อประจักษ์นะตอนตอนนั้นเป็นครูพละก็ช่วยกันสอนมากสอนเกือบทุกวิชาครับ สอน สอนสังคมสอนวิทยาศาสตร์บ้างวิชาครูมีวิทยาศาสตร์เยอะแต่ก็ได้สอนบ้างบางครั้งขาด เลขก็สอนบ้างภาษาอังกฤษก็สอนบ้างพละศึกษาวิทยาศาสตร์ภาษาไทย นะครับ <laughs> ก็ สนุกสนานครับตอนนี้มาสอนออยู่ศรีสุข ก็สอนเกษตรเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็มาจบ ผมเรียนมสทด้วยก็จบ ทาง คณิตศาสตร์นะครับ ก็สอน ก่อนจะย้ายมาได้สอนคณิตศาสตร์อยู่สอง สอง สองเทอมสองสามเทอมครับ ก็ศรีสุขวิทยา ก็ ก็ลูกศิษย์เยอะนะครับ เอ่อผมภูมิใจคนหนึ่งที่ได้ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนนักศึกษานักเรียนค่อนข้างจะเยอะนะครับรู้จักชุมชนค่อนข้างจะ แทบทุกที่แต่ไม่ทุกที่นะฮะ บางบ้านที่ มันติดติดกันบางทีก็ไม่ค่อยได้ไปนะครับแต่ว่ารู้จักลูกศิษย์ลูกหามาก ถามว่ารู้ จำชื่อได้หมดไหม ผมเป็นคนจำชื่อคนได้ยาก สมองผมแบบแต่จำหน้าได้นะแต่ถามว่าชื่ออะไร ยกเว้นคนที่จำได้ดีคือหนึ่ง <laughs> เด็กขี้ดื้อ ตีแต่ก่อนตีนะตีอุตรุดเลยครับ ผมขาตีเลยฮะวงนี้ ลูกศิษย์คนไหนที่ ที่เอ่อ ที่โดนผมตีเนี่ยก็จะ จำกันได้ดีนะครับตีไม่ได้ความอาฆาตนะครับก็ตี เอ่อ ให้จำให้หลาบนะครับ แต่ก่อนเช่น ผมสอนเกษตรอ้าวทำไมไม่เอาต้นไม้มาส่งไม่ไม่เอาไก่มาต้อนอะไรเงี้ยนะ เราฟาดไปก่อนอะไรเงี้ยนะ จะได้ ก็จะถามเหตุผลนะนะ ผมก็ไม่ไม่ใช่บ้าบินอะไร แต่ก่อนก็แต่ก็ด้วยความจริงใจนะบางทีก็รู้อารมณ์บ้างนะก็ขอโทษนักเรียนนะครับ แต่ว่า บางบางครั้งนะครับแต่ก็ไม่ไม่ไม่บ่อยนะครับ เอ่อตอนนี้ก็ย้ายมาโนนสูงศรีธานีปีสองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้มาได้กี่ปีแล้วสิบ สิบ สี่ สิบ สิบห้าปีไหม สิบห้าปี นะครับก็มาอยู่ศรีธานีก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ค่อนข้างเยอะ ตั้งแต่ สมัยประธานวัลลภอะเนาะจนปัจจุบันก็ ใครล่ะมากมายไกลกองจำไม่ได้นะครับตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็มา ก็มาเป็นครูที่ศรีธานีก็หลายคนนะครับ แล้วก็ เพื่อนฝูงเพื่อนใน Facebook ส่วนมากเป็นนักเรียนประมาณเป็นพันคนเลยนะ ดีไม่ดีสองพันนะ เพื่อนเพื่อนใน Facebook อ่ะมันมีทั้งหมดเต็มห้าร้อยใช่ไหมห้าพันใช่ไหมครับ เอ่อทั้งหมดผม ผมขาดประมาณร้อยกว่าคนสองร้อยคนที่ ที่จะเต็ม ห้าพัน คือมันเต็มบ่อยๆผมก็ลบออกเต็มก็ลบออกคือบางทีไม่ค่อยได้ตอบบางทีมันก็เด้งออกบางทีก็หายไปมันก็เหลืออยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย กว่า นะครับก็ยัง คือบางทีมันเต็มคนอื่นที่จำเป็นจะมาติดต่อผมก็อาจจะลบออกแจ้งให้ทราบนะครับ คือบางทีมันจำเป็นต้องคือคนไม่ได้ต่อนานๆหรือว่ามัน คืออาจจะมันหายไปแล้วจากสารบบผมก็ลองไปลบออกดูนะครับ เพราะนั้นก็ รู้จักชีวิตตัวตนนะครับผมก็สอนตอนนี้ก็สอน สอนอยู่ศรีธานีนะครับอายุห้าสิบหกปี อายุเยอะนะครับแต่ก็ ผมก็คิดว่าผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ <laughs> ยังอยากทำอะไรนะ ผมจะเป็นคนกระฉับกระเฉงไม่เอื้อระเหยลอยชายนะครับเป็นคน แต่ก่อนมุทะลุนะแต่ก่อนอยากทำอะไรทำจริงจังงานไม่เสร็จนี่ไม่ไม่ยอมนอน ข้ามคืนเวลาจะมีประเมินอะไรเนี่ย <coughs> อดหลับบนนอนก็คงเหมือนหลายๆคน <coughs> หรือจะมีกิจกรรมอะไรเนี่ย นะครับ <coughs> คนรับผิดชอบนะครับในพูดตรงๆ <coughs> ก็ค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้ก็สอนคณิตศาสตร์แล้วก็ดูแลงานโรงเรียนทั่วไป ช่วย <coughs> ช่วยท่านหมอผอด้วยช่วยท่านรองผู้อำนวยการหลายๆเรื่องนะครับ ก็ ก็ก็ก็ ก็ก็ชอบชอบชีวิตครูนะครับ ที่ไปที่มานะครับ อันนี้เล่าเล่าชีวิตให้ฟังหน่อยครับ <laughs> ก็ อีกสามปี อีกสาม ปีครึ่งก็เกษียณนะครับก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็จะ เอาพบพวกเราทาง Facebook บ้างนะครับถ้ายังไม่เป็นไรซะก่อนก็จะเก็บข้อมูลให้ ชาวพี่น้องโนนสูงไว้ได้ดู นะครับ ตลอดไปถ้าระบบ Facebook เขาไม่ล่มเลิกไม่ถึงไม่หายไปจากสารบบอินเทอร์เน็ตมันก็จะอยู่ยาว อยู่ยาวนะครับตอนนี้ผมก็มีภรรยาหนึ่งคนคือ อาจารย์ดรสุภาสุชาวดีโหมกลางนะครับสอนอยู่ราชภัฏนครราชสีมา มีลูกสองคนนะครับคือนายสุชากรีโหมกลางกับนางสาวสุชานาลีโหมกลาง ครับคนโตก็ไปทำมาหากินขายอาหารคีโตรักสุขภาพ เล่นเวท <laughs> คนเล็กก็กำลังเรียนอยู่ที่มหาลัยศิลปากรนะครับเ, เอกภาษาจีน โท ภาษา โทภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ผมก็มีความภูมิใจในการได้เป็นครูนะครับ เพราะก็มีอาชีพเดียวที่ทำเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในชีวิต จะคุยอะไรอันนี้กำลังนี่เล่าชีวิตส่วนตัวนะครับ ใคร ปัจจุบันก็เฮฮาปาร์ตี้นะครับก็ไม่ไม่ซีเรียสกับชีวิต ปล่อยวางนะครับ ผม เคยประสบผลสำเร็จ ไหม ก็เป็นคนที่ เอ่อยังไงล่ะ เป็นคนที่ ไม่เก่ง ไอ ซี ที นะครับไม่เก่ง ไอ ซี ที ก็ถามน้องๆนุ่งๆว่าทำอะไรยังไงยังไงยังไง นะครับ ก็ ค่อยๆเรียนรู้ศึกษา ก็ทำไอ้นู่นก็ทำตามเขานะครับ ไอ้ Facebook Fanpage เนี่ยผมก็ไม่รู้อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่ผมก็ลองทำดู นะครับตอนนี้ก็มี เอ่อ เอ่อคลิกเพจ Facebook เนาะมีอยู่หลายหลาย Facebook ผมจะทำเกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับสวนผมมีสวนอยู่นิดนึง ทำสวนเอ่อเมพืชไร่เมโจผมก็เรียกเมโจเนาะชื่อว่าสวนสวนเมโจห้าหนึ่งนะผมปลูกผักอะไรนี่หน่อยเลี้ยงปลาอะไรครับ ก็ไม่ซีเรียสหรอกปลูกผักหน้าบ้านอะไรผมก็ลงเก็บข้อมูลไว้กันข้อมูลหายกันก็ลืมไปดูได้ สองก็มี เพจ Facebook ของชาวต่างชาติ ก็ไว้ติดต่อประสานงานอะไรเงี้ยหรือสมัครอะไรเงี้ย ที่สามกับนานาสาระ ครับ อันที่สี่ก็เพจ ส่วนตัวที่เก็บข้อมูลส่วนตัว ห้าเกี่ยวกับ เฟซบุ๊กสอนคณิตศาสตร์นะครับผมลงอัดคลิปวิดีโอแล้วสอนลงไป ในคณิตศาสตร์นะครับ นะครับเยอะนะครับแล้วก็มี แต่ก่อนนั้นนี่ผมทำมา สิบปีแล้วครับคือทำ YouTube นะครับ YouTube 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 ชื่อว่านานาสาระ All in One นะครับ ข้อมูลจากเฟซ Facebook ผมก็จะไปลงนานาไอเฟซ YouTube เนี่ยนะครับ แต่ก่อนไม่ได้ชื่อนานาสาระ All in One นะครับชื่อว่า ชื่ออะไรบ้างผมเปลี่ยนมาสองสามทีนะครับก่อนชื่อโรงเรียนโนนสูงเจนีเปิดเจอแต่นี่เปิดก็จะไม่เจอไปเจอของคนอื่นนะครับผมก็เปลี่ยนเลยนะครับ เพื่อให้มันมันมันพ้องกับคำว่านานาสาระอำเภอโนนสูงเราจะได้ไปดูเพราะนั่นข้อมูลที่ลงในนานาเพจนานาสาระผมก็จะลงตรงนี้ด้วย ก็พิมพ์ใน YouTube พิมพ์ชื่อตามที่ข้อมูลอย่างเช่นพิมพ์มะขามเทศแล้วก็พิมพ์ชื่อเจ้าของอะไรเงี้ยหรือเลี้ยงหนูนา ไหนอะไรจำไม่ได้นะที่ผมลงหรือพิมพ์ชื่อเจ้าของให้ก็ได้ผมก็เอาลงชื่อท่านจะลงไปหรือกีฬาฟุตซอลโนนสูงอะไรเงี้ย เนี่ยนั่นก็ไปเจอโอ้หรือพิมพ์พิมพ์ชื่อพิมพ์ทีมละล่าอะไรก็จะไปเจอ นะครับอันนี้ที่พูดมาทั้งหมดคือเล่าประวัติของผมให้ฟังว่า นะครับที่ทำมาประมาณช่วงพฤษภาจนถึงประมาณเกือบกี่เดือนนะ หกเจ็ดแปดเดือน แปดเจ็ดจนประมาณแปดเดือนเนาะ ก็ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับค่อนข้างจะ ผมก็งง จริงๆผมเป็นคนชอบศึกษานะก็เก็บเป็นข้อมูลเอาผมก็แชร์ใน Facebook ผมบ้างคนก็ติดตามส่วนมากก็เป็นลูกศิษย์เนาะบางทีอยู่เมืองนอกเมืองนาก็เห็นมาก็ มาทักทายก็ขอบใจนักเรียนนะครับแต่คนอื่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีเยอะนะครับก็อยากจะเห็นข้อมูลของโนนสูงก็ขอบคุณนะครับ นะครับวันนี้ก็รู้จักตัวตน ผมแค่นี้ครับเดี๋ยวจะ ที่ไปที่มาของอีคลิปถัดไปครับครับสวัสดีครับ